อาจารย์ ผมพอจะมีเงินออมอยู่บ้าง ผมเป็นคนชอบเก็บหอมรอมริบ รอมริบเปล่าวะเจ อาจารย์ แล้วผมก็เอาเงินออมผมอะไปซื้อทองมา 1 สลุด น่าจะเป็น 1 สลึงเจ แต่ตอนเนี้ยผมแย่นะครับอาจารย์ ผมไม่มีตังค์ ผมก็เลยเอาทองไปจำนำ จำนำเจ จำนำ อาจารย์ ผ่านมา 3 เดือน เจ้าของร้านทุด ร้านทองเจ ร้านทอง แล้วยังไงต่อเจ เขาโทรมาหาผมว่าทุดผมขาด เขาหมายถึงว่าเองไม่เคยไปต่อดอกเขาเลยใช่ไหมเจ ร้านทุดนะ เอ้ย ร้านทอง ร้านทอง ใช่เลยครับจุน ต่อดอกคืออะไร ครับจารย์ เจ ครับจารย์